เดี๋ยวผมถามแล้ว
แต่ ไป
ไร่กับแปดไร่เป็นเท่าไหร่สิบสามสี่ไร่
สี่ไร่
แต่มันแพงมันอยู่ในเมืองสวยกว่านี้
อืม
ตรงที่นาเนี่ยเหรอคะ
ที่นาเนี่ยไม่ไม่ค่ะคือหมายถึงว่าที่สวนเนี่ยคือคือถึงตรงนี้ คือสิบสี่ไร่ถึงตรงนี้นะคะคือจากแนวแนวรั้วอยู่ตรงนี้ไปถึงขึ้นไปข้างนอกอีกขึ้นไปโน่น
ว่าตรงนี้ ป่าไผ่
และไอ้ที่นานี่ห้าไร่
ที่นาห้าไร่นะครับ
เออ
อันนี้ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ก็ไม่ใช่ค่ะของเราคือแนวนี้เท่านั้นค่ะ
อืม แค่แค่แนวนี้
แนวถนน
อันนี้จะเป็นถนน
ถนนนี่คลมเราทำเองของเราแนวแนวแดนอยู่นู่นเขตแดนอยู่ตรงคันนานี่ค่ะเขตแดน
อืม
อันนี้ยังเป็นของเรา
อันนี้ให้คนเช่าเหรอ
อ๋อทำให้ชาวบ้าน
เนี่ยเขตแดนอยู่นี่
ไอเถียงนานั่นก็คือของเราใช่ไหม
อันนี้แล้วแล้วแล้วลึกเข้าไปกี่กี่กี่เมตรครับในนี้
ลึกๆเข้าไปตรงนี้ถึงไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ
ถึง
ตรงตรงหลังคานี่
ถึงแนวสระมันจะมีสระอีกลูกหนึ่งอยู่นั่น
อืม
ลงไปขนานกันกับป่าไผ่
อืม
หันไปตรงนี้แล้วก็อ้อมมา
ที่นาห้าไร่นะครับ แล้วก็มีสวนยางสิบสี่ไร่
ค่ะ ส่วนในสิบสี่ไร่แล้วก็ไอ้ที่ไอ้ไอ้ว่างเปล่าตรงข้างหน้าที่ถมแล้วอีกไร่หนึ่ง
คือคือยาวลงมาตั้งแต่นู่นมาถึงนี่
ใช่
อืม
ก็ก็คือทำถนนให้มันลงมาได้สะดวกนะ
ลองเอาไปพิจารณา
ก็เอาเอาดินในบ่อที่ขุดสองบ่อได้มาลงทำถนนก็มา
อ๋อค่ะค่ะก็โอเคอยู่นะที่ก็สวย
ก็ซื้อสิบไร่ครับสองล้านเหมือนเดิมใช่ไหมไปซื้อที่ไหนไม่มีหรอกอุดรเนี่ยไร่ละแสนน่ะไม่มี
ไอ้ไอ้นี้ทั้งหมดก็ที่ลงราคานี่เท่าไหร่คะไม่รู้เรื่องกันเลย
ครับ สองล้านสี่
สองล้านสี่เพราะว่ามันยี่สิบไร่ไร่ละแสนสอง
แสนสอง
ไร่ละแสนสองไม่มีนะครับ ผมบอกให้
ไม่ข้างหน้าเขาก็สามห้านะ ถัดถัดถนนของเราไปตรงนี้สามห้า
อันนี้ไร่ละแสนสองทั้งหมดยี่สิบไร่นะครับ มีสวน
ใช่ยี่สิบไร่
มีสวนยางสิบสี่ไร่แล้วก็
ไอ้ที่นานี่
ที่นาห้าไร่นะครับผม
ได้ข้างบนอีก
แล้วก็มีข้างบนอีกเศษๆที่เอาไว้จอดรถทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่หนึ่งไร่
โอเค
สามร้อยสิบเอ็ดเองมัน
ก็เข้ามาก็ไม่ไกลนะครับ จากลาดยางมานะครับ
ใช่เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาด้วย แล้วเข้าเข้ามาตรงนี้
ไอ้ไอ้ไอ้นี้มันขึ้นตำบลอำเภออะไรคะเนี่ย
น้องหานค่ะอำเภอหนองหาน
อ๋ออำเภอหนองหาน
อันนี้เป็นถนนในสวนของเราเอง